โดนครับ เสี่ยเจิดครับเสี่ยเจิด โอเคครับ เสี่ยเจิด ได้เรื่องครับผม เสี่ยเจิดระเบิดหมายนะฮะ ก็ มันเป็นจุดที่ว่าต้องตีสวนลมครับตรงนี้ก็เลยเลือกใช้เป็นเหยื่อเสี่ยเจิดนะครับ มันตีแหวกลมได้ดีกว่ามันก็จะดีกว่าพวกเป็นเหยื่อตีนเตะนะครับถ้าเราตีสวนลมอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็นเสี่ยเจิดนะครับ โดนครับผม เดี๋ยวปรับกล้อง กัดตบเดียวอยู่เลยฮะ โอ้ยหลุดพอดี โอ้ยหลุดพอดีเลยครับ ใส่ห้าวๆครับชะโด ก็ ประมาณโลกว่า ตัวนี้ ตบเดียวเรียบร้อยเลยเสี่ยเจิดครับผม ชะโดคลองธรรมชาตินะครับใส่ประมาณโลกว่าๆครับ อันนี้ครับผม เสี่ยเจิดระเบิดหมายสีเขียวครับผม จากค่ายจำนะครับบายนาเป็นหนึ่งครับผม action ตบใส่สายนะครับมีเสียงลูกปืนก็เรียบร้อยเลย โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมเสี่ยเจิดระเบิดหมายครับผม สุดยอดมากครับ